ไก่หั่นเต๋าครับ คะน้าครับ ปลาเค็มนะครับ เป็นปลาอินทรีนะครับ ทอดเสร็จแล้วมาสับนะครับ ไก่หั่นเต๋าครับ เอาลงไปลวกนะครับ พอได้แล้วเราใส่คะน้าลงไปลวกพร้อมกันเลยนะครับ กระทะร้อนครับ แล้วก็น้ำมันครับมาราดไก่ที่เราลวกนะครับ ไก่คะน้าเมื่อสักครู่นะครับ ไข่ ผมจะรอให้ไข่เซ็ตตัวสักนิดหน่อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงเอาข้าวลงไปนะครับ พอเซ็ตตัวแล้วข้าวลงไปครับ ผมใช้ข้าวหอมมะลินะครับ แล้วก็ผัดให้ไข่เขาเคลือบข้าวนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ข้าวเขาเริ่มเป็นเม็ดนะครับ ให้เริ่มแตกตัวเป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะครับ พอได้แล้วก็นี่ครับ ไก่คะน้าแล้วก็ปลาเค็มครับ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างคลุกเคล้าทั่วถึงนะครับ เสร็จแล้วปรุงรสชาติครับ ผมใส่ชูรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลครับ แล้วก็เกลือนะครับ คราวนี้ก็ผัดให้รสชาติกระจายทั่วถึงกันครับ ได้แล้วครับ ข้าวผัดไก่คะน้าปลาเค็มครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ